ครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง Capture Lens ของ Peak Design นะครับ อันนี้สั่งมาจากเว็บของ Peak Design โดยตรงนะครับ จะจะส่งมาจากที่ฮ่องกงนะครับ ก็สภาพกล่องหลังผ่านไปรษณีย์ไทยมานะครับ บุบนิดหน่อย กล่องข้างนอกใหญ่มากนะครับ กล่องข้างในก็มีเท่านี้ก็ได้รับผลกระทบนิดนึง ดูกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว Capture Lens นะครับ ตัวที่สำหรับเอาไว้เปลี่ยนเลนส์ได้รวดเร็ว ติดแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามรูป สลับเลนส์น่าจะเร็วขึ้นกว่าใส่ไว้ตามกระเป๋ากล้องนะฮะเปิดนี้มาก็เห็นแล้วนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น อะแดปเตอร์กับตัวที่เป็น Capture หรือตัวที่ไว้หนีบกับเข็มขัดเก็บกับสายกระเป๋ากล้องอะไรอย่างนี้นะครับก็ไว้ก่อน ข้างในก็จะมีถุงมาหนึ่งใบ นี้กล่องไม่มีอะไรแล้ว ถุงเป็นถุงผ้านะครับ ก็มีเป็นฝาปิดมาให้ ฝาปิดหน้าเมาส์มันมามาสองอันนะฮะ นี่ก็เป็นคู่มือสติกเกอร์ต่างๆ นี่คืออะไร อังคอลิง ตัวที่ไว้ใช้กับพวกสายสะพายของเขานะฮะ ก็ให้มาสองอัน ให้มาสองอันนะนี่ตัวที่เราซื้อมาอันนี้ก็จะเป็นตัว Capture นะฮะ เป็นลักษณะของเมาส์ หมุนได้ เปลี่ยนเลนส์ ตัว Capture
น่าจะต้องเปิดให้หลุดเลยมั้ง
นี่ก็ช่องเอาไว้ใส่กับพวก สายสะพายอะไรเงี้ยครับ จะเป็นรุ่นธรรมดานะฮะ ถ้ารุ่นโปรมันจะมี ติดกับขาตั้งกล้องได้ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่แล้วก็ล็อก เวลาเปลี่ยนเลนส์ก็ใส่ด้านหนึ่งแล้วก็หมุนเอาเลนส์ออกได้ โอเคครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวลองใช้ว่ากันอีกที